ขาพูดถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้ที่จะถึงนี้
ค่ะ
เขาก็ได้เฟ้นหาเนาะเฟ้นหานักแสดง เฟ้นหาศิลปิน เฟ้นหานักร้องเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
และมีหนึ่งคนที่น่าจับตามองมากๆ นั่นก็คือกฎรังสิมันต์บูรพาเพชรบ้านแพง
ค่ะ
อืม พูดถึงน้องกฎรังสิมันต์หน่อยค่ะคุณแม่ขา
พูดถึงน้องกฎ รังสิมันต์นะคะ อ่า ก่อนหน้านั้นนะคะน้องกฎของเราเพิ่นก็เคยมีชื่อเสียง
ค่ะ
ใน อ่า ทางหมอลำซิ่งค่ะพี่น้อง
ค่ะ
อ่า น้องกฎ รังสิมันต์ของเราตั้งก่อนนะ แล้วเพิ่นก็เป็นหมอลำซิ่งค่ะ ซึ่งเพิ่นก็ได้มาเรียนรำนำคุณพ่อครูโรม
ค่ะ
บูรพานะคะ
ค่ะ
แล้วพอตั้งแต่ช่วงที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดออดิชันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ พ่อโรม บูรพาของเราเพิ่นก็ได้พาน้องกฎ รังสิมันต์ของเราได้ไปออดิชันสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
แล้วก็ได้ถูกคัดเลือก
ค่ะ
อ่า ได้เป็นหนึ่งในทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ และสิ่งที่จะบอกก็คือ เด็กคนนี้ก็คือมีความสามารถหลากหลาย มีความสามารถหลากหลาย
ค่ะ
เพียงแต่ว่ารอที่ว่าบอสโจจะจับ เขาเอิ้นว่าจับจูดบ่แม่
ค่ะ
จับ เรียกบอสโจเนี่ยจะให้น้องทำอะไรน้องสามารถทำได้หมดแน่นอน
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่สมัยที่เป็นหมอลำซิ่ง เป็นฮอดพิธีกรเองเดะค่ะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เปิดตัวศิลปิน เปิดตัวนั้น คือน้องกฎนี่บอกได้เลยว่าเลามีความสามารถหลากหลายเล่นตลอกตลกได้เบิดค่ะพี่น้อง
ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้น้องกฎรังสิมันต์ก็คือล่าสุดก็มีมีผลงานแล้วนะ มีผลงานกับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ
ได้ร่วมถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ของบอสโจนั่นก็คือเพลงฮักสาวคราวแม่
ค่ะ
ซึ่งได้ได้แบบว่านางนางเอก เอ็ม วี แบบว่าในวงการตัวแม่เลยนั่นคือคุณเอมมี่แม็กซิม
ค่ะ
เอมมี่แม็กซิมมาร่วมเล่นเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ
ค่ะ
แล้วก็ได้น้องเงาะ น้องเงาะซึ่งเป็นคือเป็นศิลปินใหม่
เงาะงอน ค่ะ
ศิลปินใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งน่ารักมากๆเลย เล่นเป็นพระเอกมิวสิก
ค่ะ
ซึ่งน้องกฎรังสิมันต์บูรพาเพชรบ้านแพงเนี่ยเล่นเป็นพระเอ่อเพื่อนพระเอก
ค่ะ
อืม นี่เป็นผลงานใหม่เลย
ค่ะ ผล ผลงานล่าสุดของน้องกฎ
ล่าสุดค่ะ
รังสิมันต์นะคะพี่น้องคะ เรียกได้ว่าเด็กน้อยผู้นี้นะคะก็
<coughs>
อ่า เป็นที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่ง เพราะว่าน้องกฎของเรานะคะ เพิ่นก็ได้มีผลงานทางก่อนหน้านั้นเคยเคยฝากผลงานไว้แล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
อ่า พูดถึงหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ก็เพิ่งจะได้มีได้รับโอกาสดีดีจากบอสโจ ยมนินทร์นี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
ส่วน ส่วนในเรื่องของฤดูกาลที่จะถึงนี้
ค่ะ
น้องกฎก็ได้รับหน้าที่หลาย ๆ อันเลย ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตช่วงแรกลำเพลินไอดอล
ค่ะ ค่ะ
ได้ร้อง ได้ร้องเพลงคุณได้แต่ใดมา แล้วก็เอาเปล่า
ค่ะ อ
อืม แล้วก็มีเล่นตลกเสริมด้วย
ืม ค่ะ
แล้วก็มี มีเต้นเป็นแดนเซอร์ด้วย แปด เพลง
อื้อฮือ
อืม แล้วก็มีขึ้นฉากด้วยนะลำเรื่องต่อกลอนคุณแม่ขา
ค่ะ
ขึ้นฉากสะ ฉากหนึ่งกับพ่ออาทิตย์ แล้วขึ้นฉากสาม
ค่ะ
ฉากเทวดา ฉากสามทีพ่อกรรชัย แล้วก็ฉากสิบเล่นเป็นเณร
ค่ะ อืมหลายบทบาท
อืมก็คือ จำปาสีต้นใช่ไหม
ค่ะ
จำปาสีต้นที่เขาเล่นฤดูกาลนี้อืม
ค่ะ ก็ถือได้ว่าน้องกฎของเราฝากนี่แหละค่ะพี่น้องฝากจับตามองค่ะ
ซึ่ง ค่ะ
เพราะว่าน้องกฎของเราได้รับหลายบทบาทค่ะ ใน ใน ในครั้งนี้นะคะ ได้รับ เออ ได้รับหลายบทบาท
แม่น ต้องบอกว่า กช รังสิมันต์ บูรพาเพชรบ้านแพงเนี่ย จะเป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างสีสันให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ฤดูกาลนี้แน่นอน
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ ลองดู เขาเรียกว่าอะไรคุณแม่ขา ลอง ลองเปิดใจกับเด็กคนนี้ดู ลองรับรองว่าไม่มีผิดหวัง
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีผิดหวังแน่นอน จะต้องเรียกเสียง เสียงฮา เสียงกรี๊ดให้กับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้อย่างแน่นอน
ค่ะ พูดถึง
อืม
อ่า อุปนิสัยใจคอของกช
ค่ะ
รังสิมันต์นะคะ พวกเราก็เคยแบบว่ารู้จักมักจี่กันนั่นล่ะค่ะ กับน้อง กับลูก ลูกชาย เอิ้นว่าเป็นลูกนะ
ค่ะ
อ่า น้องกชนี่ค่ะพี่น้องคะ เป็นเด็กน้อยที่กตัญญูญาญ่า
ค่ะ
เป็นเด็กที่รู้จักความอยู่ค่ะพี่น้อง เสียอย่างหนึ่งคือมันอยากลวงจักหน่อยเด้อค่ะลูกผู้ข้า ค่ะ มันอยากลวงจักหน่อยจนได้ ช่วงหนึ่งเพิ่นได้มาเฮ็ดเพจเฮ็ดหยังจนได้ชื่อว่า
<coughs>
อ่า เพจบ่าวคำลวงค่ะพี่น้อง
<chuckles>
ค่ะ แต่ว่าพูดถึงนิสัยใจคอแล้วเป็นเด็กที่ถือได้ว่าใช้ได้ผู้หนึ่งค่ะ มี เป็นเด็กที่รู้คุณ
ค่ะ
กตัญญูรู้คุณค่ะพี่น้องขา
ค่ะ นั่นแหละ น้องกช รังสิมันต์เนาะ หลาย ๆ หลาย ๆ อย่างที่น้องสามารถทำได้ ตอนน้องเนี่ยเต้นไม่เป็น
ค่ะ
น้องกช รังสิมันต์เนี่ยเต้นไม่เป็น ต้องบอกเลยว่าเข้าไปตอนสาวน้อยไป เขาเรียกว่าไปเข้าบ้านเนาะ เข้าบ้านหิ้วกระเป๋าเข้าบ้านแรก
ค่ะ
ๆ ท ทักมาแบบคุณแม่ เอิ้นหนูแม่เนาะ แม่หนูเต้นไม่เป็นอะซ้อมไม่เป็นค่ะ
ค่ะ อา
พยายามฝึกเอาลูก ตอนนี้พยายามเริ่มเต้นได้แล้ว แต่ก่อนเป็นหมอลำซิ่งก็เต้นบ่ค่อยจะ
ค่ะ
บ่ตรงจังหวะดอกแม่พยายามอยากเต้นเป็นอยู่
ค่ะ
นับสเต็ปก็นับบ่เป็น
ค่ะ เพราะว่าหมอลำซิ่งของเรามันบ่มีสเต็ปการเต้นมันเต้นได้เบิดทุกท่าแหมค่ะ
แม่น แม่น ก็เป็นนักร้องนำเนาะ
ค่ะ
บ่ได้เป็นแดนเซอร์
ค่ะ
แต่ แต่ว่าไปอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็คือได้รับหลายตำแหน่ง ได้รับหลายหน้าที่ เพราะว่า
ค่ะ
เราไปใหม่ ๆ เนาะ เราไปฝากตัวก็ถือว่าเป็นการฝึกประสบการณ์
ค่ะ
ดูอย่างหัวหน้าวง ไอ้ บุ เอ่อ ผู้ที่ เขาเรียกว่าอะไร คนที่ประสบความสำเร็จหลาย ๆ คน เขาก็เต้นจากแดนเซอร์มาก่อน
ค่ะ แม่นค่ะ
เขาก็ทำจากแดนเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นบอย ศิริชัย นก พงศกร เขาก็เต้นกันมาหมดนะคุณแม่ขา เขาก็เต้นกันหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
เขาเอิ้นว่าจุดเริ่มต้นญาญ่าจุดเริ่มต้นของการเป็นศิลปิน
แม่นค่ะคุณแม่ขา
เนี่ย อย่างน้องเต้ายองเห็นไหม
ใช่ค่ะ
อา เราพูดถึงได้นะ เพราะว่า
ใช่
อ่า การที่ว่าเป็นแดนเซอร์นี่บ่แม่น อ่า นี่เดะค่ะพี่น้อง เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยแหละ
บ่แม่นว่าสิมองว่าไปเป็นแดนเซอร์ในวงหมอลำสิต่ำต้อยหรืออิหยังเดะคุณแม่
อา
บ่แม่นเดะ
ค่ะ
อย่าคิดแบบนั้น มันเป็น มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นค่ะ
ทำให้เราได้รู้ทุกอย่าง
ค่ะ
การจะเป็นหมอลำอย่างเดียวเราไม่ได้ คือเรา ถ้าเราเต้นเป็นน่ะ เต้นตามแดนเซอร์ได้เป็น มันจะเป็นเสน่ห์ของเราอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เราฟ้อนเป็น ฟ้อนเป็น ร่วมโชว์เป็น มันจะเป็นเสน่ห์ของเราอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เพราะเราจะเห็นได้จากรุ่นพี่หลาย ๆ คนของหมอลำที่ประสบความสำเร็จในขณะนี้เนาะอย่างที่พูดไปตอน
ค่ะ
ไปก่อนหน้านี้ว่า อย่างเช่น คุณบอย ศิริชัย นก พงศกร อย่างเงี้ย หลาย ๆ คนที่ที่เขาก็เต้นกันมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ซึ่งว่า
ค่ะ
บางเทื่อ บาง บางโอกาสที่แดนเซอร์เพิ่นออกมาเต้น อย่างบอส
แม่นค่ะ
ๆ นี่ล่ะค่ะ ช่วงที่เพิ่นเป็นบอสนี่แหละก็ช่าง อ่า บอย ศิริชัยจั่งซี้ หรือว่านก พงศกรจั่งซี้ค่ะ
ค่ะ
อ่า ถูกจังหวะเพลงที่เพิ่นนี่ เพิ่นก็เต้นไปกับแดนเซอร์ได้เลยเดะ
นะ
เทิงร้องเทิงเต้นไปได้เลย มันก็เป็นเสน่ห์ของอีก
แม่น
อีกรูปแบบหนึ่งยายา
นั่นแหละนะยังไงก็เนาะ
ค่ะ
นี่แหละน้องกช รังสิมันต์เรากำลังเริ่มต้น
ค่ะ
เริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ นี่แหละ จะทำให้น้องพัฒนา
ค่ะ
ยังไงก็ฝากเปิดใจให้น้องกช รังสิมันต์ เพชรบ้านแพงด้วยเนาะ
ค่ะ ฝากติดตามฝากให้กำลังใจน้องกช
อืม
รัง รังสิมันต์ เพชรบ้านแพงนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะถือว่าเป็นลูกในบ้านหว่านในสวนอีกผู้หนึ่งค่ะจับตามอง
ค่ะ ค่ะ
อันใดถูกบ่ถูกแหน่ก็ติติงได้นะคะพี่น้องคะเพราะว่าเพิ่งจะได้รับโอกาสดีๆจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
เพื่อว่ามีโอกาสได้เติบโตอา
ค่ะ แม
คือ่ผู้อื่นเขานะคะพี่น้อง
น เราก็อยากเห็นน้องกชเนาะ เราเห็นมาแต่
ค่ะ
เขาเรียกว่า เราก็รู้จักกันมา รู้จักมักจี่กันดี ซึ่งน้องก็เป็นคนที่อย่างที่คุณแม่บอกไปว่าน้องอัธยาศัยดี
ค่ะ
แต่ว่าเราก็อยากเห็นน้องเติบโตในเส้นทางนี้ เพราะว่าน้องมีพรสวรรค์ ขาดแต่โอกาสเท่านั้นเอง
ค่ะ แม่นค่ะ
ซึ่งคุณพ่อโรมเราก็ได้ ได้พาน้องไปสานฝัน แล้วบอสโจก็ได้มอบโอกาสนี้ให้กับน้องกช รังสิมันต์เนาะ
ค่ะ ถือว่าเป็นบุญหรือว่าเป็น อ่า โอกาสที่ดีๆของน้องกช รังสิมันต์มากๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จั่งใดก็อยากกะเนาะ ไปติดตามน้องได้ในกช รังสิมันต์ บูรพาเพชรบ้านแพงเนาะอืม
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มบ้านฮัก ไปเข้าไปร่วมกลุ่มได้เนาะ วันเปิดฤดูกาลก็
ค่ะ
เอ่อ ไปอยู่ในกลุ่มบ้านฮัก แล้วก็เขาเอิ้นว่าหยังเกาะแม่ รับขวัญบ่
รับขวัญ
รับขวัญศิลปินใหม่วันเปิดฤดูกาลกันได้
ค่ะ ค่ะ
พบกันที่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันเปิดฤดูกาลที่จะถึงนี้ ซึ่งตอนนี้น้องกำลังซุ่มซ้อม อ่า เขาเรียกว่าไม่ได้ซุ่มซ้อม วันนี้ซ้อมใหญ่ วันนี้ถือว่าซ้อมใหญ่เลยเกี่ยว
ค่ะ
เอ่อ เรื่องลำเรื่องต่อกลอน แล้วก็เรียกได้ว่าซ้อมใหญ่เกี่ยวกัน
ค่ะ
เกี่ยวกับการรันโชว์ ไม่ว่าจะเป็นลำเรื่องต่อกลอนซ้อมเสมือนจริง เวลาไปทำการแสดงจริง ก็คือเหมือน run through เลยว่า ทำยังไงก่อน ขึ้นยังไงก่อน คิวใคร คิวไหน คิวไหน คือรันไปเลยวันนี้ วันนี้น้องไปซ้อม
ค่ะ
ก็คือซ้อมจนดึกจนดื่นเลยตอนนี้
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ สองสาม วันก็เป็นไข้เนาะคุณแม่เนาะอืม
ค่ะ เขาเอิ้นว่าติวเข้มมากค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะ
แม่นค่ะ
ก็ฝากนะคะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนค่ะ ฝากให้กำลังใจแล้วก็ฝากลูกชายกช รังสิมันต์ บูรพา เพชรบ้านแพงอีกคนหนึ่งค่ะ
ค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนนำนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ